แล้วก็สามก็คือการไม่ให้มีการจัดพื้นที่ให้เต้น ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะควบคุมได้ยากในเรื่องของให้คนเต้นนะฮะ เพราะว่าเวลาคนที่ไปเที่ยวสถานบริการเนี่ยเราจะไปห้ามเขาเต้นที่โต๊ะหรือห้ามไปเพลิดเพลินกับดนตรีเนี่ยมันอาจจะควบคุมยาก แต่สิ่งที่กรุงเทพมหานครจะขอคือไม่ให้มีการจัดพื้นที่ให้เต้น ซึ่งในสถานบริการเนี่ยจะมีพื้นที่หลายพื้นที่ที่จัดไว้ให้เต้นเลย หรือเป็นพื้นที่ที่คนมาแออัดกันตรงนั้นกรุงเทพมหานครไม่ให้มีนะฮะ ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่วางโต๊ะหรือพื้นที่ที่ ใช้บริการเป็นลักษณะอื่น แต่ไม่ควรจะจัดไม่ให้จัดพื้นที่ที่ให้เต้นโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าการเต้นเนี่ยก็เป็นการที่คนจะใกล้ชิดกัน แล้วก็ จะสามารถแพร่เชื้อได้ถ้าเกิดมีกรณีการติดเชื้ออยู่ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการควบคุม ให้มีการใช้ระบบการตรวจสอบข้อมูล หรือตรวจสอบผู้ที่มาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นไทยชนะหรือหมอชนะ หรือจะเป็นการลง เอกสารบันทึก ตัวนี้ก็สามารถทำได้ต้องทำนะครับ เพราะว่าในเกิดกรณีการแพร่ระบาดเราก็จะสามารถ ตรวจสอบได้แล้วก็มีการสอบสวนโรคได้ง่ายขึ้นนะครับ ในสถานที่ที่กลุ่มที่สามนะครับก็คือยิมฟิตเนส และสถาน ที่ออกกำลังกาย สามารถให้เปิดให้บริการตามปกติโดย สถานที่ฟิตเนสกับยิมในในประกาศฉบับที่ผ่านมาเรามีการปิด ยังไม่ให้บริการในลักษณะคลาสที่มีการรวมคนกันเยอะ ตอนนี้ก็สามารถให้เปิดบริการได้ตามปกติรวมถึงสถานที่ออกกำลังกายอย่างเช่นสนามแข่งกีฬาเนี่ยฮะก็สามารถเปิดบริการโดยให้มีผู้ชมได้ เพียงแต่ลักษณะประเภทกีฬาเนี่ยจะต้องไปดูในรายละเอียดมาตรการ ที่ทางกรุงเทพมหานครจะกำหนดเลยว่า กีฬาประเภทไหนที่จะ มีจำจำกัดจำนวนผู้ผู้ชมกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็สามารถแข่งขันและให้มีผู้ชมได้ แต่ต้องมีมาตรการ ของกรุงเทพมหานครที่จะออกในรายละเอียดนะฮะว่าประเภทนี้จะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงจะต้องเว้นระยะห่างอย่างไร ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่กรุงเทพมหานครจะออกในรายละเอียดในวันนี้นะครับ ในกลุ่มสถานที่ที่สี่นะครับก็คือการให้บริการห้องจัดเลี้ยง สถานที่จัดเลี้ยง ห้องประชุม ศูนย์ประชุม และการแสดงการจัดการแสดงนะครับ ตอนนี้ตอนที่ประกาศฉบับที่แล้วเราจะมีการควบคุมไว้ไม่ให้เกิน หนึ่งร้อย คนตามประกาศของทางรัฐบาล ซึ่งตอนนี้ได้มีการผ่อนปรนให้กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ควบคุม ซึ่งเกณฑ์ในการควบคุมคนเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามร้อย คน เพียงแต่ใครที่จะจัดงานเหล่านี้หรือจัดกิจกรรมลักษณะนี้นะฮะจะสามารถที่จะจัดได้เพียงแต่ต้องมาขออนุญาต ทีนี้การขออนุญาตเนี่ยในแต่ละกิจกรรมแต่ละประเภทก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นการแสดงดนตรีหรือการแสดง การแสดงห้องจัดเลี้ยง หรือการจัดงานแต่งตัวนี้ฮะกรุงเทพมหานครจะออกเกณฑ์ในการควบคุมอนุญาต และจะให้ส่งทางเขต หรือทางสำนักอนามัยไปตรวจสอบว่าจะสามารถทำตามมาตรการแต่ละประเภทได้ไหม ในรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะไปกำหนดอีกทีในวันนี้นะครับ โดยผู้ที่ต้องการจัดกิจกรรมดังกล่าวที่ผมได้เอ่ยไปนะฮะก็จะสามารถที่จะมาขอได้ที่สำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครได้นะครับ